สวัสดีครับก็กลับมาพบกับผมนายตอตะวันคามคนเดิมอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาอยู่กับรายการรีวิวบวกแนะนำหนังสือการ์ตูนนะฮะ สำหรับวันนี้ก็มาอยู่กับการ์ตูนเรื่อง ชีวิตตัวประกอบ อย่างตูช่างอยู่ยาก เมื่ออยู่ในโลกเกมจีบหนุ่มนะครับผม ซึ่งเอ่อเรื่องนี้ก็เป็นนิยายมาก่อนนะครับเป็นนิยายเราค่อยมาทำเป็นมังงะนะฮะ แล้วก็เอ่อเป็น หนังสือของทางสำนักพิมพ์รักพิมพ์นะ สำหรับนิยายนี้ผมคิดว่าจะซื้อมาอ่านอยู่แต่ว่าตอนนี้หาเล่มหนึ่งไม่ได้แล้ว หายากมากผมก็เลย ไม่ซื้อดีกว่ารอให้มันมีเล่มหนึ่งแล้วก็ซื้อซื้อทั้งเล่มหนึ่งเล่มสองมาอ่านเนี่ยครับเพราะว่า ถ้าไม่มีเล่มหนึ่งผมก็ไม่รู้ไม่รู้ว่าจะอ่านเข้าใจยังไงนะฮะ แต่พอตอนนี้มันมันเพิ่งออกเป็นมังงะมาครับเป็นเล่ม เล่มแรกของมังงะก็เลยซื้อมาอ่านดูนะครับ แต่ว่าการ์ตูนเรื่องนี้ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันเคยมีคน แปล ไทยแล้วก็เอาไปลงในเว็บอ่านฟรีนะฮะเป็นเว็บเถื่อนนะ ผมเคยอ่านอยู่มันออกมาประมาณ แปดเก้า ตอนนี่แหละฮะแล้วก็หายไปเลยเพราะว่า มันน่าจะได้ลิขสิทธิ์เป็นของรักพิมพ์แล้วนะ มันก็เลยไม่มีคนแปลออกมานะครับผม แต่ตอนนี้มังงะที่เป็นเล่มก็ ออกมาหนึ่งเล่มแล้วผมก็เลยจะมารีวิวให้ดูนะครับว่าเป็นยังไงครับ สำหรับการ์ตูนเรื่องนี้ก็ เป็นเล่มเล็กๆครับเป็นของสำนักพิมพ์รักพิมพ์นะ ไม่ใหญ่มากแต่ราคาก็ใหญ่เกิน อยู่นะแปดสิบบาทก็ก็ถือว่า แพงนะ สำหรับ เล่มประมาณนี้ นะครับผม สำหรับเรื่องราวนะครับของการ์ตูนเรื่องนี้ ผมก็จะเล่าให้ฟังคร่าวๆนะครับเพราะว่าก็มีหลายคนที่ที่น่าจะรู้รู้ดีอยู่นะครับเพราะว่าบางคนก็อ่านนิยายมาแล้วบางคนก็อ่านใน ในมังงะเถื่อนนะฮะ เอาละครับ สำหรับเรื่องราวก็คือพระเอกเป็น คนจากประเทศญี่ปุ่นนะฮะเป็นเป็นยุคปัจจุบันเนี่ยนะครับ แล้วก็เพราะเหตุผลบางอย่างโดนจึงโดนน้องสาวบังคับให้เล่นเกมจีบหนุ่มนะ ซึ่งเกมจีบหนุ่มนี่จะเป็นเรื่องราวของ โลกแฟนตาซีครับที่มีเวทมนต์และดาบนะครับแล้วก็ จะมีเป้าหมายในการจีบประมาณ สี่ห้า คนเนี่ย พระเอกต้องเล่นเป็นนางเอก ในเกมนะฮะประมาณนั้น พอพระเอกเล่นเกมใช้เวลาเล่นเกมจบนะ ก็เลยออกมาจากห้องแล้วก็ เนื่องจากอยู่อยู่ในห้องนานเกินไปก็เลยทำให้ ร่างกายไม่พร้อมอะไรเงี้ยครับก็เลยหน้ามืดหน้ามืดแล้วก็เป็นลมนะฮะ พระเอก เป็นลมแล้วก็ตายไปเลยครับตายไปแล้วก็ไปเกิดใหม่เป็นเด็ก เด็กน้อยวัยห้าขวบนะฮะ อยู่ในโลกแฟนตาซี พอสืบไปสืบมาก็ถึงได้รู้ว่าตัวเองมาอยู่ในโลกเวทมนต์และดาบ ของในเกมนะครับในเกมที่เพิ่งตนเพิ่งเล่นจบไปนะฮะเกมจีบหนุ่ม แล้วก็อีกอย่างนึงก็คือโลกใบนี้คือ ผู้หญิงเป็นใหญ่นะผู้หญิงคือแบบ เป็นใหญ่สามารถตัดสินใจอะไรแทนครอบครัวได้หมดเลยครับถึงการต่อสู้ถึงการทำงานหาเงินจะเป็นหน้าที่ของผู้ชายแต่ว่า หัวหน้าครอบครัวต้องเป็นผู้หญิงครับ ประมาณนี้คือถ้าเป็น โลกโลกอื่นโลกอะไรเงี้ยครับคือผู้ผู้ชาย นี่จะสามารถแต่งแต่งงานกับผู้หญิงได้หลายคนใช่ไหม แบบเป็นอนุอะไรเงี้ย แต่แต่ในเรื่องนี้ ถึงผู้ชายจะแต่งงานได้หลายคนแต่ว่าผู้หญิงก็สามารถมีชู้รักได้นะครับคือ คือมีเป็นกองทัพก็มีครับบางคนนะฮะ แล้วพระเอกนี่เป็นลูกของ เอ่อเมียน้อยนะฮะเป็นลูกของเมียน้อยก็เลยโดนไอ้เมียหลวงครับแบบ รังแกนะฮะเมียหลวงของพ่อครับรังแกแบบว่า เออ ไม่อยากให้พระเอกได้ดีไปกว่าลูกตัวเองครับก็เลยส่งพระเอกไป จะส่งพระเอกไปเป็น เอ่อชู้รักของ ของผู้หญิงอายุประมาณห้าสิบปีนะครับ แต่ความจริงมันมีเบื้องลึกเบื้องหลังมากกว่านั้นครับพระเอกก็เลยไม่อยากไปอ่ะเออ ก็เลยไปออกออกไปเป็นนักผจญภัยครับไปหา สมบัติอะไรครับเพราะว่าพระเอกมันรู้เรื่องราวของเกมอยู่ในเกมนี้อยู่แล้วครับก็เลยรู้ว่า นางเอกของเกมเนี้ยมันจะได้ไปพบสมบัติอะไร lost item อะไรอยู่ที่ไหนมันก็เลยต้องออกเดินทางนะฮะ แล้วมันก็เลยได้ได้มาครับก็เลย สามารถแยกแยกครอบครัวออกไปเป็นของตัวเองได้ครับแล้วก็ได้เป็น ได้ยศบารอนครับแล้วก็ไปเข้าโรงเรียน โรงเรียนที่ที่เป็นเรื่องราวอยู่ภายในเกมจีบหนุ่มที่พระเอกเคยเล่นนะฮะ ก็พระเอกก็จะได้เข้าไปป่วนในชีวิตของพวก พวกเป้าหมายจีบแล้วก็ของนางเอกอะไรครับ แต่ว่ามันดันมีเรื่องผิดพลาดเกิดขึ้นก็คือ มันมีเด็กคนหนึ่งครับมันมันมาสวมรอยเป็นนางเอกในเกมนะฮะ พระเอกก็เลยคลับคล้ายคลับคลาว่าเฮ้ยเด็กคนนี้น่าจะเป็นชาวต่างโลกนะครับแล้วก็ ทุกคนก็ไม่น่าจะต้องเดานะครับน่าจะรู้อยู่แล้วว่า เด็กคนนั้นคือใครนะฮะ เด็กผู้หญิงนะฮะที่มาใช้ชีวิตเป็นแทนนางเอกในเกมนะครับส่วนนางเอกในเกมก็จะมาติดอยู่กับพระเอกเนี่ยฮะ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับเนื้อเรื่อง ในนิยายในการ์ตูนเรื่องนี้นะครับแต่ว่า ผมมารีวิวนี่ก็คือ จะมาให้ดูนะครับว่ามันเป็นยังไง คือ หนังสือก็ดูดีนะครับแต่ว่ามันมันอาจจะ เล่มเล็กไปหน่อยถ้าเทียบกับราคาครับแต่ว่าหนังสือการ์ตูนของรักพิมพ์ก็อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบ บาท เท่านี้นะครับ ราคาครับแต่ว่า ขนาดเล่มก็จะมันเท่าๆกันนะ แล้วก็มันมีอีกอย่างหนึ่งที่ผมแบบว่าเฮ้ยมัน มันพิมพ์ผิดพลาดหรือว่าอะไรกันแน่ครับ มันมีอยู่หน้าหนึ่งนะ หรือว่ามันมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วอะไรมาเนี่ย ไม่รู้เนี่ยครับหน้านี้ครับ คืออันเนี้ยมัน มันไม่มีอะไรเลย มันเหมือนมันขาดนะครับตรงเนี้ย ผมผมไม่รู้ว่าเป็นทุกเล่มหรือเปล่าครับแต่ว่ามันน่าจะพิมพ์ผิดพลาดนะ ก็ประมาณนี้ครับแต่ก็ สำหรับราคาแปดสิบบาทกับเล่มประมาณนี้ผมก็ว่ามัน ยังไงอะ มันเล่มเล็กไปไหม <laughs> แต่ว่าก็นะก็ ราคาหนังสือการ์ตูนอันนี้มันก็แพงเอาเรื่องอยู่ครับแต่ละเล่ม แต่ผมคิดว่ามันน่าจะ ทำให้แบบ เล่มใหญ่กว่านี้นิดนึงก็ยังดีครับเพิ่มตอนอีกสักตอนสองตอนอย่างเงี้ยฮะ ก็คงจะดีขึ้นครับสำหรับราคาแปดสิบบาท แต่ถ้าใครอยากอ่าน แบบเถื่อนก็ไปหาอ่านเอาครับแต่ว่า มันก็เป็นการผิดกฎหมายครับผมก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ แต่ถ้า จะซื้อก็มันก็นะ มันก็ราคาแพงอยู่สำหรับเล่มประมาณนี้ แต่ถ้าก็ ถ้าอยากจะอ่านหรืออยากจะเก็บจริงๆก็ลองไปอ่านดูก่อนครับว่ามันดีไหมถ้ามันดีก็อยากจะเก็บเป็นเล่มก็ไปซื้อ ไปซื้อเล่มลิขสิทธิ์ครับจะได้สบายใจกว่าเพราะว่า เราก็อุดหนุนของแท้นะ อืม แต่ถ้าใครที่แบบอ่านแล้วไม่ชอบก็ก็ไม่ต้องไป ก็ไม่ต้องไปซื้อมันนะฮะแต่ผมสำหรับผมผมว่าเนื้อเรื่องมันดีนะ ผมพยายามจะหานิยายเล่มหนึ่ง มาอ่านอยู่นะแต่ว่าตอนนี้ยังหาไม่ได้นะ ไม่รู้ว่าสำนักพิมพ์เขาจะพิมพ์ออกมาอีกหรือว่าจะปล่อยแค่นั้นครับ สำหรับหลักพิมพ์ <laughs> โอเคครับสำหรับการรีวิวหนังสือการ์ตูนในวันนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอบคุณครับผม